Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
มหานครมิวนิกทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีกำลังย่างก้าวไปบนทางใหม่ มันกำลังกลายเป็นเมกะของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ยุคสมัยของสถาปัตยกรรมเมืองได้เริ่มต้นขึ้น โฉมหน้าของเมืองกำลังจะเปลี่ยนไป สถานที่แข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังคาที่เป็นฝีมือการสร้างสรรค์ของเฟรออโต คือจารึกในประวัติศาสตร์ของสถาปัตยกรรม แต่ว่าสิ่งก่อสร้างอันน่าตื่นตาตื่นใจนี้กลับแปลกแยก มิวนิกถูกมองว่าไม่เหมาะกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ เมื่อกี่ปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าตึกที่สูงที่สุดของเมืองจะถูกสร้างขึ้นเบื้องหลังโอลิมปิกพาร์ค มันสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตร สถาปนิกชื่อเสียงก้องโลก คริสตอฟ อิงเอนโฮเฟน ได้โต้เถียงกับผู้ที่กังวลเกี่ยวกับความสูงของอาคารเขามาอย่างยาวนาน แต่เขากลับเห็นด้วยกับความกังวลของพวกเขาเหล่านั้น อาคารสำนักงาน สามสิบแปด ชั้น คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าประชาชนของมิวนิกและผู้วางผังเมืองมีความคิดต่างกัน เป็นเวลานานที่พวกเขาต่างกลัวว่าตึกสูงจะทำลายโครงร่างอันงดงามของเมือง ในตอนนี้มิวนิกตกอยู่ท่ามกลางเสียงดังสนั่นจากการก่อสร้าง โครงการที่มีชื่อเสียงจำนวนมากกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ เมืองนี้มีผู้อาศัย หนึ่งจุดสอง ล้านคน และกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่ามันจะเคยเสียชื่อเสียงกับการเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี ในสภาวะปัจจุบัน ข้อกังขาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าทั้งหมดของเมืองได้แสดงให้เห็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ บางสิ่งซึ่งคริสตอฟ อิงเฮนโฮเฟนก็รู้สึกเช่นกัน
ตามธรรมดาอาคารใหม่ทุกหลังที่สร้างสูงขึ้นไป สามารถกลายเป็นการสร้างสรรค์หรือเป็นภัยอย่างมหันต์ด้วยผลงานทางด้านลบต่อลักษณะผังเมืองของมิวนิก ด้วยเหตุนี้การสร้างตึกสูง จึงรวมถึงความรับผิดชอบที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ผมสงสัยว่าจะเป็นไปได้หรือที่ภาพลักษณ์ของเมืองทั้งหมดจะเปลี่ยนไปด้วยโครงการตึกสูงไม่กี่โครงการ นั่นเป็นสิ่งที่ผมนึกภาพไม่ออกจริงๆ
เซ็นทรัลริงกับอาคารสูงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กว่าหลายปีที่มันถูกมองว่าไม่เหมาะสมที่จะตั้งอยู่ตรงใจกลางเมือง ซึ่งเป็นเขตหวงห้ามสำหรับการก่อสร้างอาคารสูง ทว่าวันนี้มีแนวโน้มมากขึ้นที่อาคารสูงจะถูกสร้างขึ้นภายในเซ็นทรัลริง นักสถาปัตยกรรมวิจารณ์ พอล ฮามปีเตอร์ก็เห็นด้วยกับมัน
ประชาชนของมิวนิกไม่ควรหยุดอยู่กับที่ แต่พวกเขาควรไปตามทางของพวกเขา ภายใต้ภาวะที่ชัดเจน มันหมายความว่าการตัดสินใจที่ดื้อรั้นนี้มันคล้ายกับการพูดว่าเราไม่ต้องการอาคารสูงในเซ็นทรัลริง
ทว่าสิ่งก่อสร้างที่ทำจากกระจกอย่างเช่นอาคารเมอร์ซิดีสซึ่งสูง ห้าสิบสาม เมตร หรือหอคอยมิวนิกซิตี้ซึ่งสูง แปดสิบสาม เมตร ซึ่งเห็นได้ชัดว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไม่ได้รบกวนทัศนียภาพของเมืองเท่าใดนัก เปรียบเทียบกับตึกระฟ้าที่สร้างใหม่สองหลัง ห่างจากศูนย์กลางเมืองไปไม่กี่กิโลเมตร พร้อมด้วยเครื่องหมายรับรองคุณภาพเก่าแก่ ที่นี่ตรงใจกลางเมือง ทัศนียภาพยังคงห้อมล้อมด้วยอาคารเก่าแก่ และภาพจากโปสการ์ดที่บอกเล่าถึงเมืองหลวงของชาวบาวาเรียน ซึ่งดึงดูดฝูงชนให้หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย มิวนิกต้องการที่จะรักษารูปแบบเดิมๆเอาไว้ให้มากที่สุด อยู่และคงอยู่คือหลักการ ทว่าลักษณะเช่นนี้ถูกใช้ในที่ซึ่งการก่อสร้างถูกจับตามองเป็นพิเศษหรือไม่ นานมาแล้ว ความชื่นชมในสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยในยุคแรก ถูกกำหนดโดยจารีตนิยม หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง อาคารที่เก่าแก่และงดงามได้ถูกสร้างขึ้นใหม่เกือบทั้งหมด แต่ว่านี่คือการสร้างใหม่อย่างสมบูรณ์แบบใจกลางเมือง ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ และเหลือที่ไม่มากนักสำหรับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ด้วยเหตุนี้ฟูนโฮเฟ่ Five Courtyard ห้างสรรพสินค้าซึ่งแสดงออกถึงความก้าวหน้า ที่นี่สถาปนิกชาวสวิส จาร์คแฮร์ซอก และปีแอร์เดอมูรอง ได้ผสมผสานสิ่งเก่าและสิ่งใหม่เข้าด้วยกันอย่างประณีต กำแพงด้านนอกของตัวอาคารที่ยังคงถูกรักษาเอาไว้ มีเพียงทางเข้าเท่านั้นที่มีลักษณะเฉพาะซึ่งทำจากโลหะเจาะรู หัวใจของศูนย์การค้าคือทางเดินยาว หนึ่งร้อย เมตร ประดับด้วยสวนลอย ศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมที่เก็บสินค้าและร้านอาหาร และดูค่อยๆจางหายไปในภาพสะท้อนของแสงและทิวทัศน์ ระยะห่างของช่วงตึกในใจกลางเมืองเคยเป็นส่วนที่ถูกปิด แต่ว่าตอนนี้มันถูกเปิดออกพร้อมด้วยทางเดินยาวและสนามหญ้าที่เชื่อมถึงกัน ผลลัพธ์คือภาพปริศนาที่สง่างาม ซึ่งแยกตัวออกจากรูปแบบดั้งเดิม ที่นี่ประเพณีและความทันสมัย ความพยายามและการทดสอบและทดลอง ก่อให้เกิดการรวมตัวกันของสิ่งซึ่งแยกตัวออกจากความคร่ำครึ อันเป็นลักษณะเฉพาะของมิวนิก การออกแบบใหม่ล่าสุดที่นำมาซึ่ง Hypo Art Hall แสดงให้เห็นพื้นฐานทางประเพณีของมิวนิกด้วยเนื้อที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร กับแสงสว่างที่นวลตาสำหรับงานแสดงศิลปะที่สลับเปลี่ยนไปมาอย่างสม่ำเสมอ ศิลปะยังจัดรูปร่างให้กับพื้นที่สาธารณะของ Five Courtyard ประติมากรรมโลหะโดยศิลปินโอเปอร์อีเลียสันได้สร้างพลังที่คานกันและกันให้รูปทรงที่ตายตัวของหนึ่งในคอร์ทยาร์ด คอร์ทยาร์ดซึ่งโดยปกติจะเงียบสงบ ซึ่งตรงกันข้ามกับความพลุกพล่านของห้างสรรพสินค้า ผ่านความหลากหลายและพลุกพล่าน การเดินเล่นตามทางเดินที่ทอดยาวกลายเป็นประสบการณ์ทางศิลปะและสถาปัตยกรรมอันหลากหลาย มิวนิกมีชื่อเสียงทางด้านศิลปกรรม จำนวนไม่น้อยที่เป็นงานสะสมชิ้นสำคัญ ร่ำรวยด้วยประเพณี พินาโกเทคทั้งเก่าและใหม่ ตั้งอยู่ระหว่างพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดของเยอรมนี ในปี สองพันสอง พิพิธภัณฑ์ที่ สาม ได้เปิดตัวในบริเวณใกล้เคียงอย่างฉับพลัน The Pinakothek of the Modern ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สถาปนิกมิวนิกสเตฟาน บรวนเฟล ชนะการแข่งขันที่ตัดสินว่าใครควรจะออกแบบพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ ถึงแม้ว่าขนาดของมันจะใหญ่โต หากมองจากภายนอกตัวอาคารกลับดูสว่างและโปร่งใส ทางเข้าอาคารที่ลาดเอียงนำไปสู่จุดเริ่มต้นที่เงียบสงบสำหรับเดินชมพิพิธภัณฑ์ ห้องโค้งทรงกลมส่วนกลาง จำนวนผู้เข้าชมมหาศาลแสดงให้เห็นว่าการนำเสนอที่ชัดเจนของกราฟิกอาร์ตสถาปัตยกรรม การออกแบบและศิลปะสมัยใหม่นี้ได้รับความชื่นชมและเข้าใจจากมหาชน เพียงปีแรกปีเดียวพิพิธภัณฑ์มีผู้เข้าชมถึง หนึ่งจุดหก ล้านคน อย่างไรก็ตาม มันได้รับการวิจารณ์อย่างรุนแรงในตอนแรก การออกแบบที่ไม่ธรรมดาของตัวอาคาร กลับได้รับการสรรเสริญจากผู้ที่เคยคัดค้านโครงการ มันไม่มีชิ้นส่วนของเทคโนโลยีที่มองเห็นได้ และรบกวนความสงบและเงียบของห้องนี้ ซึ่งต่อเนื่องกันไปจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดสุนทรียภาพอย่างแท้จริง จากการเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง ระหว่างทัศนียภาพและความโอโถง สถาปัตยกรรมของอาคารประสบความสำเร็จด้วยตัวมันเอง แต่ในที่อื่นๆนั้น มันไม่เกี่ยวข้องกับเมือง และนักลงทุนซึ่งมีผลต่อความตื่นตัวทางสถาปัตยกรรมของมิวนิก เริ่มแรกโดยไม่คาดคิด ลูกบาศก์แก้วในชนบทของนูฮุสเซนีกลายมาเป็นโบสถ์คาทอลิก The Heart of Jesus นั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ที่มีความพิเศษที่สุดของเมือง นั่นคืองานของสำนักออกแบบของอารมานซัตเลอร์วาบเนอร์ สถาปนิก สถาปนิกแยกตัวออกจากรูปแบบเก่าๆของการสร้างโบสถ์ในประวัติศาสตร์ และมุ่งเล็งไปยังสารอันทรงพลังทั้งสอง คือแสดงให้คนภายนอกเห็นความเปิดกว้างของโบสถ์และแสดงให้เห็นความปลอดภัยที่มันยื่นให้ ในตอนแรก ลูกบาศก์สีฟ้าขนาดยักษ์เกือบจะกลายเป็นความท้าทายทางสติปัญญา ผู้มาเยือนหรือผู้ที่ผ่านมานั้นถูกดึงดูดด้วยความพยายามค้นหาความลับของสัญลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม ตัวอักษรที่ถูกตอกติดกับหน้าต่างถูกทำขึ้นเพื่อใช้สื่อความหมายของการที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนสำหรับโบสถ์ทั่วไปสิ่งเหล่านี้คงยากที่จะยอมรับได้สถาปนิกมาคัส อัลมานหวังว่าอย่างไรก็ตามจากความหลากหลายของมันสิ่งก่อสร้างนี้มอบบางสิ่งให้กับบางคน
เราหวังว่าเราได้ออกแบบอาคารบนพื้นฐานของคณะกรรมการอย่างเคร่งครัดด้วยการพิจารณาถึงวิถีชีวิตและความต้องการซึ่งแตกต่างกันของผู้มาสักการะ เราให้ความสำคัญกับข้อโต้แย้งที่เกี่ยวกับตัวอาคารอย่างรัดกุมในแง่มุมหนึ่งมันเปิดกว้างแต่ในเวลาเดียวกันภายในนั้นมันเหมือนกับมันถูกปิดสนิทอธิบายอย่างหนึ่งก็คือเราพยายามที่จะแสดงลักษณะของความปลอดภัยและเปิดกว้างและเราหวังว่าในตอนนี้สมาชิกของผู้ที่มาฟังคำสอนสามารถปรับตัวเข้ากับอาคารหลังนี้ได้ในตอนแรกแน่นอนว่ามันเป็นการบอกเล่าโดยตรงจากผู้มาฟังคำสอนช่วงแรกนั้นพวกเขาไม่สามารถมาร่วมพิธีในอาคารนี้ได้
ซุ้มประตูสูง สิบสี่ เมตร เป็นซุ้มประตูที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจะเปิดใช้สำหรับงานพิธีเท่านั้น บริเวณนี้ใช้สำหรับพิธีศาสนา ซึ่งสามารถสร้างจัดเตรียมได้ภายในหนึ่งวินาที ภายในลูกบาศก์สร้างขึ้นจากแผ่นไม้ การจัดการพื้นที่ว่างของโบสถ์ Heart of Jesus นี้ได้รับการพิจารณาให้ใช้แสงเป็นส่วนใหญ่ด้วยความร่วมมือจากจอร์จ แซกตัน ผู้ออกแบบแสงชาวอเมริกัน สถาปนิกจึงพัฒนาระบบที่จะช่วยสร้างบรรยากาศเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละพิธีการ ระหว่างการทำพิธีตัวอย่างเช่น ภายในของโบสถ์นั้นจะใช้แสงไฟสว่างจ้า แต่สำหรับการภาวนาเงียบๆ ก็สามารถสร้างบรรยากาศอันเงียบสงบได้ สถาปัตยกรรมเช่นนี้ท้าทายผู้คนให้ถกเถียงถึงความคิดรวบยอดทางศาสนาและความหมายของพวกเขา ด้วยพื้นผิวที่เหมือนกับเป็นตะข่ายลวด หอระฆังความสูง หกสิบสาม เมตร ดูแทบจะไม่มีลักษณะของวัตถุ โบสถ์ Heart of Jesus กลายมาเป็นสถานที่ของผู้แสวงบุญเพื่อผู้สนับสนุนสถาปัตยกรรมยุคใหม่ ดังนั้นมันจะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นทางสถาปัตยกรรมของมิวนิกหรือไม่
ผมรู้สึกว่ามันสามารถเป็นการตื่นตัวครั้งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาในทางสถาปัตยกรรมคือสิ่งที่กวีชาวฝรั่งเศสและนักวิจารณ์ศิลปะชาญโบโดแลเรียกว่าลอนเทนดูซึ่งไม่คาดฝันความแปลกใจส่วนประกอบภายหลังซึ่งยังไม่มีข้อสรุปเรากำลังค้นหาสิ่งเหล่านั้นในสถาปัตยกรรมและมันมีหลักฐานเพียงเล็กน้อยที่จะนำเปรียบเทียบได้ในมิวนิกมันมีหลายสิ่งที่เต็มไปด้วยคุณภาพที่นี่ทว่ามันสามารถคาดเดาได้สิ่งที่ฉุดเราไว้คือสิ่งที่ผู้คนพูดว่าพวกเขาไม่ได้คาดหวังมาก่อนจนกระทั่งพวกเขายอมรับในคุณภาพและนี่คือส่วนที่จำเป็นที่สุดที่คาดไม่ถึง
Technical Town Hall หลังใหม่ มันอยู่ที่นี่ โครงการก่อสร้างของเทศบาลเมืองทั้งหมด ซึ่งได้มีการเตรียมการและร่วมมือกัน ตัวอาคารสื่อความหมายอย่างชัดเจน ที่นี่ไม่มีสิ่งไหนสำคัญไปกว่าการนำเสนอ สิ่งที่น่าประทับใจเป็นพิเศษคือการตัดสินใจใช้ความเปิดกว้างและโปร่งใส ห้องโถงทางเดินที่มีความสูง ยี่สิบห้า เมตร คือศูนย์กลางของการติดต่อสื่อสาร วัสดุหลักๆทำจากแก้วและเหล็กเส้น ชุดบันไดและสะพานถูกสร้างขึ้นเป็นช่วงสั้นๆ ทำให้เกิดภาพที่ดูไม่เป็นทางการ
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
มันมีบรรยากาศของออฟฟิศที่เปิดโล่ง แสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้าง การสร้างสรรค์ และอดทนอดกลั้น ซึ่งสะท้อนอยู่ในโครงการก่อสร้าง ซึ่งเป็นของคณะกรรมการเมือง จากคำพูดของนักสถาปัตยกรรมวิจารณ์ วอล์ฟกัง ชองสต็อก
มิวนิกมีศักยภาพหลากหลายในการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่ดีเพื่ออนาคต ในช่วงแรกมันเขย่าเวทีสถาปัตยกรรม ซึ่งส่งผลกระทบกับคนหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาสาธารณชนจึงได้เข้ามามีบทบาทในการอภิปรายอย่างมีสีสันเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรม ยิ่งกว่านั้นมันยังมีเจตนารมณ์ที่โดดเด่นและชัดเจนของเมืองนี้ที่แฝงไว้ในสถาปัตยกรรม ซึ่งแสดงให้เห็นคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นเดียวกันซึ่งแฝงไว้ให้เห็นวัฒนธรรมที่นี่นะครับ
ศูนย์กำจัดของเสียมิวนิกอีสต์ซึ่งมีพื้นผิวเป็นสีเงินเปล่งประกาย มันมีรูปลักษณ์แห่งอนาคต หลังคาซึ่งปกคลุมด้วยพันไม้ซึ่งวางอยู่บนเสาต้นเล็กๆ ซึ่งครอบคลุมให้ร่มเงาแก่รถกำจัดของเสีย ห้าสิบ คัน เพื่อรับการซ่อมบำรุงและทำความสะอาดที่นี่ ความเจิดจ้าของตัวอาคารสะท้อนความเปลี่ยนแปลงในการกำจัดของเสีย ซึ่งเคยเป็นงานที่สกปรก ให้มาเป็นปฏิบัติการที่สะอาดและทันสมัย เบื้องหลังพื้นผิวที่ราบเรียบ ซึ่งประกอบด้วยอลูมิเนียมและกระจก ก็คือห้องอาหารและห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของคนงาน ห้องอาบน้ำและห้องอาหารสร้างบรรยากาศสว่างไสวและเป็นมิตร ระเบียงสีส้มตัดกับพื้นผิวคอนกรีตสีขาว สีสันหลากหลายของพนักงานกำจัดของเสียแห่งมิวนิก สีส้มนั้นถูกจงใจเลือกให้เป็นส่วนประกอบในการออกแบบเพื่อให้เป็นจุดเด่น ลวดลายเล็กๆบนผิวนอกของอาคารก็สะท้อนให้เห็นสิ่งนี้เช่นกัน สำนักงานใหม่ในบรรยากาศอันทันสมัย อุนเทอร์ฟอนริง ย่านชานเมืองของมิวนิก อาคารสำนักงาน สิบเก้า หลังได้ถูกสร้างขึ้น มันถูกจำแนกความแตกต่างด้วยพื้นผิว ความหลากหลายของสีสัน และรูปร่างลักษณะ มันถูกออกแบบให้ดึงดูดผู้เช่า ซึ่งก็คือกิจการขนาดเล็ก อาคารซึ่งถูกสร้างขึ้นใกล้ๆกันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีรูปทรงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อาคารสำนักงานใหญ่ในเยอรมนีของบริษัทประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก สวิสรี ด้วยความคิดของกำแพงไม้เลื้อย ซึ่งประกอบด้วยต้นวิสทีเรีย และองุ่นป่า ซึ่งอีกไม่นานจะปกคลุมอาคารขนาดใหญ่นี้ ถูกพัฒนาโดยสถาปนิกจากฮัมบวร์กโรริสเตอร์ เทรานี ด้วยสีสันเฉพาะของพวกมัน รูปทรงเรขาคณิตที่ดูแข็งแกร่ง เศษกระจกที่เรียงกันเป็นชั้น ถูกสร้างขึ้นโดยนักออกแบบทัศนียภาพชาวอเมริกัน มาชาชวอตซึ่งเชื่อมโยงส่วนต่างๆของอาคารเข้าด้วยกัน อีกทั้งยังช่วยบอกทิศทางกับผู้คนภายในอาคารอันกว้างใหญ่นี้ด้วย อาคารซึ่งตั้งอยู่บนเสาหินนั้น ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดหมื่น ตารางเมตร และมีพนักงาน หกร้อยห้าสิบ คนทำงานอยู่ที่นี่ พนักงานถูกห้อมล้อมด้วยศิลปกรรมเสมอ เมื่อเปรียบเทียบกับหอประชุมของผู้บริหาร บรรยากาศการทำงานนั้นแทบจะไม่น่าเชื่อ ห้องอาหารหรือคาสิโน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีที่นี่ เป็นห้องประชุมที่กว้างขวาง มันไม่ใช่ห้องอาหารตามความหมายดั้งเดิม พนักงานถูกมองเห็นได้ขณะทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงาน นี่คือส่วนหนึ่งของปรัชญาของบริษัท ซึ่งเปลี่ยนให้พนักงานได้ใกล้ชิดกับโลกของการทำงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดของการทำงาน อาคารของสวิสรีนั้นได้รับการออกแบบโดยทีมงานซึ่งมีฮาดีเทรานี เชื้อสายเปอร์เซีย เป็นหัวหน้า สำนักงานของเขาในฮัมบวร์กกำลังมีชื่อเสียง ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสถานีรถไฟตามแบบฟิวเจอริซึม และอาคารของบริษัทต่างๆ ในโครงการนี้ศิลปกรรม ทัศนียภาพ และสถาปัตยกรรมได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว
ในกรณีของอาคารนี้ภูมิสถาปัตยกรรมก่อให้เกิดการท้าทายอันยิ่งใหญ่มันมีอาคารไม่มากนักที่ภูมิสถาปัตยกรรมผสมผสานกันอย่างกลมกลืนกับโครงสร้างของสถาปัตยกรรมซึ่งการเกื้อหนุนกันอย่างชัดเจนนี้ได้ทำให้งานทั้งหมดมีความโดดเด่นอย่างมาก
พื้นที่สำนักงานสี่แห่งรวมกลุ่มกัน โดยมีสวนน้ำอยู่ตรงกลางเหมือนใบพัดของกังหันลม ชุมชนสำนักงานนั้นเปรียบเสมือนสวรรค์ที่ถูกสร้างขึ้น และเหมือนงานศิลปะ วิธีการกลั่นกรองแนวคิดนั้นเป็นไปด้วยความพิถีพิถัน อันเป็นผลจากการวิจัยแบบผสมผสาน เป้าหมายก็คือการทำให้การประกันภัยไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ แต่ว่าเป็นกระบวนการสร้างสรรค์ในสภาวะแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ บริษัทถือว่าอาคารนี้เป็นวัตถุที่มีค่า ชุมชนสำนักงานอันสวยงามคือบัตรเยี่ยมชมอันแวววาว ซึ่งบางครั้งดูเหมือนค่อนข้างจะไร้ค่า ถูกทำให้ทันสมัยและไม่โดดเด่น แม้แต่สถาปนิกผู้ค่อนข้างจะไม่ประนีประนอมอย่างฮาดีเทรานี เชื่อว่ามหานครอย่างมิวนิกจำเป็นต้องจัดการอภิปรายเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในอนาคตที่กำลังอุบัติขึ้น
มิวนิกนั้นได้รับการพิจารณาอย่างถ้วนถี่จากการอภิปรายในเชิงลึกอย่างที่เราเข้าใจเมืองสามารถถูกทำลายได้อย่างรวดเร็วโดยสถาปัตยกรรมดังนั้นมันจึงมีเหตุผลสำหรับมหานครอย่างฮัมบูร์กและมิวนิกที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในการพัฒนาตัวเมือง
ในเขตรามของมิวนิกเพียงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่นี่เคยเป็นท่าอากาศยานของเมือง ในตอนนี้เขตชานเมืองดังกล่าวถูกเติมแต่งด้วยอพาร์ตเมนต์งานต่างๆและร้านค้า ที่นี่ในปี สองพันสิบสอง ถูกคาดการณ์ว่าจะมีคนอาศัย หกหมื่น คน อาคารพักอาศัยขนาดใหญ่และบ้านส่วนตัวกำลังถูกสร้างขึ้นเรียงรายกัน นี่คือโครงการปฏิรูปเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี แต่ว่าสถาปัตยกรรมอันน่าดึงดูดใจคือข้อขัดแย้งของที่นี่ นักวิจารณ์เห็นพ้องต้องกันว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังผนังที่เต็มไปด้วยสีสันและภายใต้ร่มเงาของหลังคาเหล่านี้ไม่มีอะไรพิเศษ แท้จริงแล้วอาคารทั่วๆไปกับรูปร่างที่คล้ายๆกันนั้นมีที่ว่างพอสำหรับแนวคิดที่แปลกใหม่ อย่างไรก็ตามบริเวณอาคารที่พักอาศัยขนาดใหญ่นี้คือข้อยกเว้นแฟลตทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ห้องภายในคอมเพล็กซ์นี้สามารถเข้าถึงได้จากห้องโถงกลางด้วยระเบียงทางเดิน ขนาดของห้องพักมีตั้งแต่ สามสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร แนวคิดของทางเดินมีหลังคาคือแยกออกจากทางเดินของห้องโถงอย่างสิ้นเชิง ที่นี่ทางเข้าห้องโถงขนาดใหญ่คือที่ซึ่งผู้คนมาชุมนุมกันผู้อยู่อาศัย หกร้อยสี่สิบ คนในอาคารนี้ครึ่งหนึ่งเป็นเด็กๆอายุน้อยกว่า สิบหก ปี เบื้องหลังผนังที่ฉาบปูนนี้คือไม้สักที่ยังไม่ได้แปรรูปซึ่งเป็นลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมอันน่ายกย่อง โรงเรียนอันกว้างขวางตั้งอยู่ตรงนี้ ห้องโถงขนาดใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางความมีชีวิตชีวาและอบอุ่นของเนื้อไม้ซึ่งสร้างบรรยากาศอันน่าพึงพอใจไปทั่วทั้งอาคาร ห้องเรียนทั้งหมดหันหน้าไปทางทิศใต้และมีบานหน้าต่างตั้งแต่พื้นไปจรดเพดาน นักเรียนสามารถที่จะออกไปยังสนามหญ้าได้จากทุกห้องเรียนซึ่งมันสะดวกสบายมาก ส่วนที่น่าสนใจเป็นพิเศษของโรงเรียนคือมันตั้งอยู่ในสวนหย่อมที่ได้รับการตกแต่ง สวนหย่อมขนาด สองร้อย เฮกตาร์ถูกวางแผนให้เป็นแหล่งนิเวศวิทยาสำหรับย่านชานเมืองอันหนาแน่น เป้าหมายคือผสมผสานเมืองเข้ากับทัศนียภาพซึ่งสัมพันธ์กับการอยู่อาศัยในสถานที่ซึ่งเคยเป็นท่าอากาศยานมาก่อน ห้องรับพรสุดท้ายที่สุสานใหม่ของราม บริเวณริมสวนหย่อม ตรงนี้สถาปนิกแอนเดรอัส แม็กได้เนรมิตสถานที่แห่งความสงบนี้ด้วยกำแพงที่ทำจากเศษหินเศษปูน
เราจำกัดตัวเราเองให้ใช้วัสดุที่แข็งแกร่ง ซึ่งสิ่งของเก่าๆ วัสดุจากธรรมชาติ หินธรรมชาติ หินที่ทำขึ้นมาในรูปของคอนกรีต ไม้โอ๊ก เหล็ก วัสดุเหล่านี้มาจากธรรมชาติ พูดอีกอย่างก็คือมันถูกทำให้เก่าได้ แนวคิดนี้ได้รวมเอาความสวยงามตามกาลเวลาไว้ด้วยกัน
ห้องประกอบพิธีรับพรสุดท้าย ผู้ไว้อาลัยถูกห้อมล้อมด้วยความเคร่งครัดตามแบบของอาราม ทัศนียภาพที่ถูกจำกัดของพวกเขา จึงไม่มีอะไรสามารถทำให้พวกเขาไขว้เขวได้แสงที่ส่องผ่านหลังคาลงมาถูกกรองให้นุ่มนวลลง การแสดงที่ไม่สิ้นสุดขององค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ สร้างที่ว่างเพื่อคิดและจดจำและเรียนรู้ความเป็นจริง ซึ่งเราทั้งหมดล้วนผูกพันกับวัฏจักรของการเกิดและตาย และมันแฝงตัวอยู่ในโครงร่างทางสถาปัตยกรรม
แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้แง่มุมทางสถาปัตยกรรมในมิวนิกมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่มันก็คือความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับ เรามีอาคารดีๆ มีจำนวนหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่จะทดลอง ตัวอย่างเช่น แนวคิดแบบห้องประกอบพิธีรับพรสุดท้ายไม่เคยมีมาก่อน มันคือสิ่งใหม่ซึ่งเรามองหาพูดถึงและดำเนินการ ซึ่งเทียบกันแล้วมันคืออาคารที่มีจำนวนเล็กน้อยในกลุ่มของอะไรก็ตาม หากพูดอย่างเป็นกลางผมเรียกมันว่าสถาปัตยกรรมในชีวิตประจำวัน และมันคือตัวกำหนดทัศนียภาพของเมืองนี้นะครับ
การพัฒนาของเทรสไอโฮเคยถูกมุ่งหมายให้เป็นโอกาสสำหรับการวางรากฐานของสิ่งซึ่งไม่ธรรมดา สถาปัตยกรรมสมัยใหม่ในเขตเมือง ตรงนี้ในบริเวณใกล้เคียงกับย่านชานเมืองเก่าของชนชั้นแรงงานในเวสเทน ที่พักอาศัยและสำนักงานถูกสร้างขึ้น มันถูกออกแบบให้ดึงดูดผู้เช่าและผู้ซื้อที่มีฐานะ ด้วยความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานในมิวนิก สถาปนิกนานาชาติได้ออกแบบย่านชานเมืองให้มีสีสัน ทว่าความหนาแน่นของมันก่อให้เกิดข้อตกลงร่วมกัน เป็นรอยประทับแห่งเมือง สีสันและความนิยมในศิลปะ สิ่งแวดล้อมซึ่งทอดตัวอยู่ระหว่างความสนุกสนานแบบเมดิเตอร์เรเนียน และสิ่งที่เป็นแบบฉบับ สถาปนิกชาวเยอรมันออตโตสไตเดอร์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้ทำให้การวางผังเมืองเพื่อการพัฒนาของเทรสไอโฮได้รับการยอมรับ อะไรคือแรงบันดาลใจของเขา
ผมมองเห็นความแตกต่างเพียงเล็กน้อยระหว่างการพักอาศัยและการทำงาน ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่เห็นว่างานคือส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้น และมันก็สะท้อนให้เห็นด้วยรูปแบบของอาคาร แนวคิดนี่ร้ายกาจไม่มีความแตกต่าง คือความคิดของผม
อาคารสูงซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยในเทรสไอโฮ ทางเดินมีหลังคาของมันถูกออกแบบโดยออโตสไตโด ความสำเร็จของมันนั้นเหนือกว่าส่วนอื่นๆของการพัฒนา ห้องพักบนยอดตึกคือหนึ่งในอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดของเมือง สถานที่ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวของมิวนิก รีแอสชัวเรนซ์ รูปปั้นคนเดินขนาดใหญ่ของมันเป็นที่สะดุดตา ถือเป็นการบุกเบิกโครงการศิลปะในเขตชุมชน บริษัทประกันภัยยักษ์ใหญ่นี้มองศิลปะและสถาปัตยกรรมว่าเป็นมากกว่าการยกระดับภาพลักษณ์ของบริษัท ถัดจากที่ตั้งเดิมของบริษัทคือลูกบาศก์สีเขียวซึ่งส่องประกาย นี่คือหนึ่งในที่ตั้งงานศิลปะที่น่าประทับใจที่สุดแห่งหนึ่งของมิวนิก พื้นผิวด้านหน้าของอาคารนั้นทำด้วยกระจก มันไม่ใช่อาคารใหม่ แต่มันคืออาคารคอนกรีตที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ งานปรับปรุงที่มีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เวลานาน ก็คือส่วนของเพดานที่ถูกเลื่อยออก และส่วนตรงกลางของอาคารที่เคยมืดทึบถูกเปิดออก และภายในก็ถูกตกแต่งด้วยแผ่นไม้ มันถูกใช้เป็นห้องกิจกรรม และเป็นร้านอาหาร ห้องถูกแบ่งจากกันออกด้วยพื้นที่ซึ่งเปลี่ยนไป สิ่งที่เชื่อมมันเข้าด้วยกันก่อให้เกิดมุมมองใหม่ และมันถูกสร้างขึ้นเป็นทางเดินสั้นๆ อย่างไรก็ตาม สำนักงานเก่าที่ถูกแบ่งย่อยออกเป็นหน่วยเล็กๆ ยังคงดูทึบตัน การผสมผสานซึ่งไม่ได้ทำให้การทำงานและการสื่อสารกันนั้นง่ายขึ้น อุโมงค์ใต้ดินซึ่งเชื่อมอาคารต่างๆของมิวนิกรีแอชชูเรนซ์นั้นน่าตื่นตาตื่นใจและน่าประหลาดใจ ศิลปินระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น แดนฟราวิน และคีธซอเนีย ชาวอเมริกัน ได้เปลี่ยนทางเดินอันมืดครึ้มให้เป็นที่แสดงงานศิลปะอันงดงาม มันไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว ซึ่งสามารถค้นพบสิ่งที่ไม่คาดฝันและน่าประหลาดใจ มันไม่ใช่ทั้งความฉูดฉาดหรือความน่าตื่นตาตื่นใจ แต่มันบอกเป็นนัยยะว่า นี่คือการตื่นตัวทางสถาปัตยกรรมในมิวนิกซึ่งรู้สึกได้ การตื่นตัวซึ่งทำให้เราอยากจะรู้ว่านวัตกรรมใดที่จะเกิดขึ้นต่อไป
Doxzilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม.